กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง mtogame นะวันนี้ก็มีทิปดีๆสาระดีๆมาฝากนะกับคลิปดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับ ILLUSION CONNECT นะฮะ ก็คือสุดยอดตัวละครระดับ R นะฮะแต่ skill ระดับ SSR เลยนะฮะทั้งลดพลังโจมตีนะฮะแล้วก็ขโมย buff leader มาเป็นของตัวเองนะฮะแล้วก็ คือบวกมี damage ด้วยนะตัวนี้นะครับผมเป็นตัวที่ผมลองทดลองใช้เองเลยนะ ก็พอทดลองใช้เองวันนี้ก็เอามาบอกต่อนะฮะผมก็ลองทดลองให้กับคนใน stream ได้ดูนะฮะแต่ผมมาทำคลิปเพราะว่าอยากให้เพื่อนๆได้เล่นสนุกขึ้นแล้วก็ คนที่ไม่ได้ดู stream ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะจะเอาไปใช้กันได้นะแล้วก็ ที่ผมมาทำตัวนี้เพราะว่าผมอ่าน skill แล้วมันก็มีประโยชน์นะแล้วก็ผมติดด่าน 15-60 ผมก็จะมาลอง ทดลองตัวนี้ใน ID รองของผมนะฮะ ก็ใช้ได้อย่างดีมากนะใครไม่ได้ปั้นตัวนี้เชยมากผมก็ลองทดลองให้อย่างเห็นได้ชัดเลยนะฮะ มันทั้งขโมย buff นะฮะทั้ง ดูด ลบ buff ศัตรูมาขโมยเป็นของตัวเองนะฮะไม่ว่าจะเป็น leader หรือจะตัวไหนนะครับตอนแรกผมนึกว่ามันขโมยของ leader ไม่ได้ผมก็ลองให้ดูเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่ามันขโมยยังไงแต่ตอนแรกอ่าน skill กันก่อนนะครับผมใน3รอบแต่ passive นะใน3รอบแครอลงสนามโจมตีแต่ละครั้งจะลดโจมตีของเป้าหมาย 65% อันนี้ผมลองเลยแล้ว ลดเยอะมากนะฮะต่อเนื่อง10วินาทีนะฮะแค่10วิแต่ก็มีประโยชน์นะฮะเวลาเจอเฟย่าแรงๆ ขณะต่อสู้เพิ่มโจมตีของตนเองนะฮะ 20% นะฮะแรง skill อันนี้ก็นี่ครับผม ตีแรงนะฮะ damage ศัตรูนะขโมย buff นะฮะ ขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมาย2อย่างไม่พอนะฮะ มาดูว่า up ขั้นแล้วนะฮะ นี่ up ขั้นแล้วนะฮะบวกเนี่ย 85% ตีแรงมาก ลงสนามอีก 20% นะฮะแล้วก็ นี่ฮะพอ4แล้วก็ขโมยเอฟเฟกต์เสริมพลังของเป้าหมายอีกหนึ่งอย่างนะฮะสบายมากนะฮะ อย่างเยี่ยมนะตัวนี้นะผมทดลองให้ดูเลยนะฮะไม่เสียเวลานะฮะ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้ดู stream ก็จะเอาไปใช้กัน
ぼーっとしてる暇があったら、
ดูคลิปนี้แล้วก็มีประโยชน์แน่นอนนะฮะอันนี้
もっとナイトメアを倒しなさい。
อยากให้เพื่อนๆได้เล่นแบบ สนุกๆนะฮะเล่นแบบ
何いつも私のことジロジロ見てんの。
เอาไปใช้เวลาไม่ผ่านด่าน เราไม่มีคาซูมินะฮะอย่างคาซูมิมันต้องใช้ ตัวแดงเปิดแล้วไม่มีตังเติมขนาดนั้นนะสำหรับสายฟรีตัวนี้มีประโยชน์มากนะฮะ นะ ผมลองให้ดูทั้งคิริยาที่เป็น leader ทั้งคามิวที่เป็น leader นะครับผม นะ ขโมยได้สบายๆนะ เดี๋ยวรู้ก่อนว่าไพ่มันจะขึ้นมือหรือเปล่านะฮะ
一撃で片付けてやる。
เป็น damage ได้ด้วยนะ ลดพลังโจมตีอย่างเยอะด้วยนะ สังเกตนะพลังโจมตีจะลดเยอะมากนะ เดี๋ยว ให้คามิวจัดการไปก่อนนะฮะ คอยดูนะโล่ของคามิวจะโดนขโมยเหมือนโล่คิริยาก็จะโดนขโมยนะฮะเหมือนกันเลยนะ
上級投射準備。
เดี๋ยวจัดการพวกริ้วล้อก่อนนะครับผม
だるまさんが転んだ。
โหด่านนี้ มิยุกิไม่ได้ขึ้นมือนะถ้ามิยุกิขึ้นมือจากการได้สบายอยู่
ゆっくり。
อันนี้อาจจะวืดหน่อยนึงนะฮะ เดี๋ยวรอมิยุกิขึ้น ได้แล้วอุ้ย ดูนะคามิวกลางโล่อยู่เป็น leader นะขโมยได้สบายนะฮะ ใครดูนะแครอนะขโมยแล้วนะ เห็นไหมลดพลังป้องกัน
実力
นะผม เห็นไหม โล่แสนดีมันขโมยมาเป็นของตัวมันเองได้นะฮะ
天中抜刀。奴らを潰す。
นะ มันลบ buff นะฮะ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับผม
汚さないでくれ。
มาดูกันอีกทีตะเกีย อันนี้เป็นคามิวนะฮะ
ここで倒れるわけ。どうやらティータイムには間に合いそう。
ลบเห็นนะตะกี้นะครับผม leader นะฮะ นะครับผมอีกรอบนึงเผื่อคนไม่เห็นนะ แล้วก็
一撃で片付けてやる。
คาซุมินะฮะเอ้ยคิริยาไม่ใช่คาซุมิ คิริยาขโมยแบบ ปุ๊บเลยนะฮะ เดี๋ยวรอให้ อันนี้ตีกันก่อนนะ มันขโมยเป็นของตัวเองด้วยนะแต่ว่าของคามิวนี่ ทำไมมันไม่ขโมยไว้ตอนนี้ แต่ของคิริยามันขโมยมันเป็นโล่ของตัวเองด้วยนะ ตอนผมทดสอบใน stream นะครับผม เอาตัวนี้ออกไปก่อน เดี๋ยวรอให้ กลางแล้วนะครับผมนี่ ดูนะขโมยนะ
キャロルの実力を
แต่อันนี้ไม่ได้ขโมยเป็นของตัวเองนะมันลบ buff นะของคามิวแต่ว่าเดี๋ยวไปดูของคิริยานะ อันนี้เดี๋ยวไปดูของคิริยานะครับผม คิริยานี่มันขโมยมาของตัวเองกับแซนดี้นะแซนดี้นะน่าจะแซนดี้ ด่านไหนนะ ด่านนี้หรือเปล่านะ ไม่ใช่อันนี้ อีก ทัลโลของคิริยาเนี่ยขโมยมาโบ๊ะเลยนะครับผม นี่น่าจะด่านนี้ อ้าวไม่ใช่นะ ด่านนี้หรือเปล่านะ7-10ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนี้นะฮะ ด่านคิริยาอันไหนวะ แล้วจะมีแซนดี้ด้วยนะฮะ ขโมยแบบแซนดี้ เอาง่ายๆลบ buff ได้แน่นอนนี่นะครับผมมา ของคิริยานี่มันจะขโมยมาเป็น ของตัวเองเลยนะฮะ
私自らを参戦させるからには
คือด่านนี้มันจำลองให้ผมจำลองให้ดูเพราะว่า
相応の代償を覚悟していただきますわよ。
ด่านเนี่ย มันจะเป็นด่าน leader boss 15-60นะฮะ เอาคิริยาไม่กลางโล่ จะตายซะแล้ว โอ้ตายจ้อยนะฮะเดี๋ยวเอาใหม่นะ ไม่ได้เอาตัวนี้ลงนะฮะ
俺様には
คือต้องทดลองให้ดูนะถ้าใครไปดูใน stream วันนี้ก็ได้นะ
どうやらティータイムには間に合い。
ต้องทดลองให้ดูนะ ถ้าไม่ทดลองให้ดูเดี๋ยวเพื่อนๆก็ไม่เห็นภาพนะ คนก็จะไม่ใช้กัน อย่างผมทดลองตัวลิเอให้ดูนั่นแหละครับผม
審判を始めます。
ลิเอก็ว่ามันดีนะคนก็ใช้กันแพร่หลายนะ อ้าว ทำไงดีวะ เดี๋ยวให้ ตัวละครลมเป็นอีกตัวหนึ่ง มีกลางโลกซะด้วยนะฮะ คิริยา เดี๋ยวรอคิริยากลางโลกก่อน อ้าวไพ่ไม่ขึ้นมือ
上級投射準備。
เวรกรรม อ้าวโถแครอไม่ขึ้นมืออีกครับผม
すべての罪を貫く。
แย่แย่แย่
切り裂け。
อ่ะเอาใหม่ดีกว่านะฮะ
上級投射準備。
เวลาจะทดสอบแครอก็เล่นตัวนะฮะ ขออภัยด้วยท่านนะ จะได้ให้เห็นว่าทั้ง มันมีประโยชน์มากทั้งลดพลังโจมตีนะฮะขโมย buff ลดเกราะนะฮะ
一撃で片付けてやる。
โจมตีแรงด้วยนะฮะ แต่มันสุดแค่4ดาวนะฮะ แย่จังแครอไม่ขึ้นหน้ามือนะ การ์ดแครอไม่ขึ้นนะ แลกกันจะตายอยู่แล้ว ไม่ขึ้นอีกแครอ มาแล้วเดี๋ยวผมจะขโมย buff โล่ให้ดูนะครับผม
上級投射準備。
คอยดูนะขโมย buff โล่จำลองด่าน15-10
すべての罪を
15-60นะนี่ฮะ
キャロルの実力を
เนี่ยมาเป็นโล่ของตัวเองครับเห็นไหมครับผม
上級投射準備。
แต่ของคามิวอ่ะมันขโมยมาเป็นโล่ของตัวเองไม่ได้นะฮะเห็นไหมครับผม นี่ฮะมันดีอย่างนี้เลยนะผม จะเลยครับผมสุดยอดนะฮะมันเป็นตัวที่ดีมากนะผมแล้วเป็นตัวที่
だるまさんが
ลด damage ได้ดีด้วยนะฮะ
遅い。風が来た。
เห็นแล้วนะครับผมเห็นแล้วนะ
様には
นะฮะสามารถขโมย buff ของบอส leader ได้เลยนะครับผมมันเป็นตัวที่ดีมากนะครับผม แล้วก็ มันจะมีด่านหนึ่งที่เป็นตัว damage นะฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ ด่านนี้เลยแล้วกันเฟย่ามันชอบตีแรงใช่ไหม ปันแครอสูงๆเลเวลสูงๆนะฮะ
狂乱の風の中で震えるがいい。
ยับยั้งเฟย่าโจมตีทีมเราจะดีมากนะอ้าวนี่ขึ้นหน้ามือมาเลยฮะ แต่บางทีมันต้องดูตรงนี้ด้วยว่าติดไม่ติดติดแล้วใช่ไหมคดูเฟย่ามันจะโจมตีเรานะฮะ เบาลง10เองเห็นไหม นะเป็นเวลา10วินะเนี่ย โจมตีเราเบาอีกเห็นไหม5นะเห็นไหม
解き放て。
10 วิมันจะอยู่ได้10วินะ เนี่ยแล้วแครอตบอย่างเดียวเลยนะผมเนี่ย
キャロルの実力を
เห็นไหม620 667นะฮะ คือแครอตัวเดียวนี่คือแจ่มมากนะผม นะฮะ
キャロルの実力を
ถ้าใช้เป็นนะฮะใช้ถูกจังหวะ เอาแล้วครับผมคลิปก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะเพียงเท่านี้ก็มาแนะนำสำหรับผู้เล่นใหม่ผู้เล่นเก่าที่น้อยใจว่าไม่มีคาซูมิลบเกาะเลยอะไรเงี้ยผมลบ buff ฝั่งตรงข้ามเลยผมก็มาทดลองให้ดูแล้วกับตัวเองนะผมจะทดลองกับตัวเองผมจะไม่เชื่อใครแล้วนะต่อไปนี้นะ
勝利のご褒美はあるの？
ผมจะทดลองกับตัวเองนะก็เป็นตัวละครสุดยอดระดับ R แต่ skill เป็นระดับ SSR นะฮะ สำหรับน้องตัวนี้นะฮะ มีประโยชน์มาก ทั้งลดพลังโจมตีนะฮะตี damage มี damage ด้วยนะแล้วก็
まだ寝てないの？
ขโมย buff นะฮะลบ buff ด้วยนะฮะน้องแครอตัวนี้นะฮะ
まさかまだ訓練。
ใครไม่มีก็ไปหามาปั้นนะเพราะแครอผมก็ปั้น4ดาวเต็มแล้วนะฮะก็นี่ยังไม่ได้มีตีแรงนี่ยังไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรเลยนะ เนี่ยเลเวลก็เลเวลแค่45นะ
キャロル、
ก็เอาไปใช้กันได้นะยังไงก็
準備完了。
ฝากช่อง mtogame ด้วยยังไงก็นะฮะกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยช่องผมก็ค่อยๆโตวันโตคืนนะนิดๆหน่อยๆก็ฝากช่องด้วยนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็ เอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆที่เล่นเกม Illusion Connect เอาไปปรับใช้กันนะฮะยังไงก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้เล่นใหม่และผู้เล่นเก่านะฮะ ยังไงใครไม่ผ่านด่าน15-60 ลองไปใช้ดูนะฮะยังไงก็เจอผมนะ stream เกมนี้ทุกวันนะเที่ยงครึ่ง 5 โมงครึ่งนะฮะ ก็รอ Fairy Tail มานะก็เจอกันใหม่สวัสดีครับผม